ร่างเล็กยกยิ้มมุมปาก ผมไม่ได้หนี ผมบอกคุณไปแล้วนะ ว่าผมเลิกทำงานอย่างว่ากับคุณแล้ว ตอนนี้ผมกำลังใช้หนี้ให้คุณอยู่ด้วย คุณไม่โอเคหรอครับ วาทีพูดย้ำให้อีกคนได้เข้าใจอีกรอบ ในเมื่อหายเงียบไปแบบนี้แล้ว ทำไมยังต้องมาเจอกันอยู่อีก ฉันไม่ได้ต้องการเศษเงินน้อยๆนั่นจากนายหรอกนะ อีกครั้งกับคำพูดที่ดูเหมือนเหยียดอีกฝ่าย ว่ามีปัญญาหาได้แค่นี้เองหรอ ครับ แต่ผมก็ยังจะโอนเศษเงินพวกนั้นเข้าบัญชีให้คุณอยู่ดี พูดจบก็เดินออกจากโรงพยาบาลเพื่อจะไปโบกแท็กซี่กลับ แต่ถูกอีกคนตามตื้อไม่เลิก ฉันบอกว่าอย่าหนีฉันไง ผมก็บอกให้คุณเลิกตามผมสักทีไงครับ ผมขอละครับ เลิกให้ผมไปทำเรื่องบ้าๆแบบนั้นได้แล้ว ผมไม่อยากทำอีกแล้ว พายุเงียบไปชั่วครู่ เมื่ออีกคนดูจะโมโหขึ้นมาจริงๆ ใบหน้าแดงก่ำ ไม่รู้เพราะไม่สบาย หรือกำลังอยากจะร้องไห้ เขาโกรธจนหน้าแดงขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ได้ แต่อย่าโมโหมากแบบนี้สิ เดี๋ยวก็เป็นลมขึ้นมาอีกหรอก พายุพูดเสียงเบาลง เขาไม่อยากตะคอกคนตรงหน้าเลยสักนิด ถ้าคุณไม่อยากให้ผมโมโห คุณก็ไปได้แล้วนะครับ ผมจะได้เลิกเป็นแบบนี้สักที ว่าพูดจบ น้ำตาก็ดันทรยศเจ้าของ อยู่ๆ มันก็รื้นขึ้นมาคลอรอบดวงตา พายุได้แต่ถอนใจเล็กน้อย ก่อนร่างสูงจะพยักหน้าว่า ฉันเข้าใจแล้ว มือหนาโบกเรียกรถแท็กซี่ให้คนตัวเล็ก แต่ไม่นานรถแท็กซี่ส่วนบุคคลก็จอดเทียบหน้าฟุตบาท ถึงห้องแล้วก็กินยาด้วย นายดูแลสุขภาพ กินข้าวแล้วก็ วาทีไม่รอให้ร่างสูงพูดจบ เขาก็เปิดประตูขึ้นรถทันที เสียงปิดประตูรถดังปัง ทำให้หัวใจของร่างสูงหล่นวูบ พายุไม่รู้และไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร โกรธหรือว่าโมโหอยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่อยากถามด้วยว่าทำไมวาทีถึงเป็นแบบนี้ พายุมองจนรถแท็กซี่ที่วาทีนั่งลับตาไป เจ้าตัวก็เดินกลับไปยังลานจอดรถ มึงอยู่ไหนวะ ไปผับกับกูเถอะวันนี้ พายุรีบต่อสายหาปกรณ์ทันทีที่ขึ้นรถ เครียดมาทั้งวันก็ต้องหาที่ระบายเป็นเรื่องธรรมดา บรรยากาศในผับ สถานที่ที่พายุและปกรณ์ชอบมาดื่ม วันนี้ที่จริงเขานัดมาแค่นั่งดื่ม แต่พอนั่งไปแล้ว อารมณ์อยากต่อก็เลยชวนเพื่อนไปเล่นคาสิโนที่บ่อนของตัวเองสักหน่อย นี่จะชวนให้เพื่อนไปหมดตัวหรือไงกันครับเจ้าพ่อบ่อน ปกรณ์เอ่ยขึ้นขณะนั่งดื่มเหล้าอยู่ กูเบื่อแค่อยากมาปลดปล่อยน่ะ ปกรณ์เลิกคิ้ว ปลดปล่อยของมึงไม่ใช่แบบนี้นี่ ปกติก็ให้กูนัดสาวๆไว้ให้อยู่แล้ว แล้วน้องวา หรือว่าเบื่อเขาแล้ววะ พายุกระดกเหล้าสีอำพันกลืนรสขมเฝื่อนลงคอไป กูเลิกจ้างไปตั้งนานแล้ว พูดไปก็นึกถึงใบหน้าเล็กนั่น ไม่รู้ว่าตอนนี้จะนอนหรือยัง หรือออกไปทำงานพาร์ทไทม์อยู่ คิดได้ยังไม่ถึงนาที เสียงข้อความในโทรศัพท์ก็เด้งขึ้น แจ้งเตือนเงินเข้าในบัญชีจำนวน ห้าพัน บาท พายุไม่สนใจข้อความเงินที่เด้งเข้ามาแม้แต่น้อย ยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดมากกว่าเดิม เวลาล่วงเลยจนถึงตีหนึ่ง เขากลับจากคาสิโน ระหว่างทางก็เอาแต่เป็นห่วงคนตัวเล็ก ไม่รู้ว่าตอนนี้จะหายไข้หรือยัง โทรไปกี่สายก็ไม่มีการตอบรับใดๆ นอกจากข้อความเงินเข้าเพียงครั้งเดียวเท่านั้น รู้ตัวอีกที ร่างสูงก็มายืนเคาะประตูอยู่หน้าห้องของวาทีซะแล้ว เขาเคาะอยู่นานก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา พายุยืนเอนหลังพิงหน้าประตูก่อนจะเคาะเรียกอีกรอบ จนกระทั่ง คุณคะ ดึกป่านนี้แล้วมัวแต่เคาะอยู่ได้ เคาะตั้งนานแล้วถ้ามีคนอยู่เขาคงออกมาเปิดให้คุณแล้วล่ะค่ะ เสียงของหญิงสาวข้างห้อง เปิดประตูออกมาดูว่าใครมารบกวนเวลานอนหลับของเธอในเวลานี้ พายุไม่ได้ตอบโต้เจ้าทุกข์ที่ยืนเท้าสะเอวบ่นให้เขาอยู่ ร่างสูงทำได้แค่พยักหน้ารับรู้ แล้วถอยทับกลับไปด้วยสีหน้าหงุดหงิด จนใครก็มองออกได้ง่ายๆ รถปอร์เช่คันหรูพุ่งทะยานด้วยความเร็วอยู่บนถนนโล่งในยามดึก เขาไม่รู้ต้องทำยังไง ในใจของพายุรู้สึกไม่สงบเลยสักนิด ในหัวก็คิดไม่ตกว่า วาทีไปนอนที่อื่นหรือตั้งใจไม่ออกมาเปิดประตูให้เขา ไม่รู้ว่าเป็นลมไปหรือเปล่า เขาน่าจะพังประตูไปเลยตอนนั้น แต่ด้วยความเกรงใจเจ้าของห้อง ถ้าเขาอาจคิดมากไปเอง คงโดนโกรธอีกเป็นแน่ พายุจึงไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำอะไรแบบนั้น เช้าวันนี้ปกรณ์ถูกตามตัวให้เข้ามาหาถึงคอนโด อันที่จริงแล้ว พายุไปหาเขาที่บริษัทก็ได้ แต่ไอ้เพื่อนตัวดีนี่มันไม่ยอม ว่าไงวะ เรียกกูมาตั้งแต่เช้า ไม่ยอมให้แวะเข้าบริษัทไปทำมาหากินก่อนเลย ปกรณ์นั่งลงบนโซฟา ก่อนจะมองเพื่อนรักที่เอาแต่ดูดบุหรี่อยู่ เครียดเครียดนะเราช่วงนี้ มึงมีอะไรหรือเปล่าวะกูถามจริงๆ ปกรณ์เอ่ยถาม เพราะรู้สึกว่าพักนี้พายุอารมณ์ไม่ดีเลย ถึงแม้ว่าน่าจะยิงๆเหมือนเดิมก็เถอะ มึงอยากรับพนักงานเพิ่มหรือเปล่า พายุเอ่ยถามโดยข้ามคำถามไร้สาระของเพื่อนไป เขาจึงขอไม่ตอบ ทำไมวะ จะฝากเด็กอีกอะดิ ปกรณ์ถามกลับ เพราะนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่พายุฝากเด็กให้เข้ามาทำงานกับเขา ถึงจะชอบสาวๆอยู่ไม่น้อย แต่ปกรณ์ก็แยกแยะเรื่องงานออกได้ดี ไม่ได้จ้างใครมามั่วซั่ว เด็กที่พายุฝากจึงไม่ค่อยมีสาวๆ แต่กลับเป็นพวกรุ่นน้องที่รู้จักกันมาก่อนเสียมากกว่า คนนี้กูจะจ่ายเงินเดือนให้เอง เขาทำงานให้มึง มึงได้งาน กูเป็นคนจ่ายเงิน มึงไม่เสียเลยสักบาท ปกรณ์รีบหันไปมองพายุที่กำลังยื่นข้อเสนอ ไม่ต่างจากพวกกำลังพร่ำเรื่องขายประกันรถยนต์ มึงอย่าบอกนะว่าเด็กคนนั้นอีกแล้ว มองปราดเดียวก็เห็นยันไส้อ่อน พายุมักจะทำทุกวิธีเพื่อให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนที่ตัวเองสนใจ และไม่ว่าใครก็ห้ามไม่ได้ซะด้วย พายุเงียบไม่ตอบคำถามเพื่อน ปกรณ์เอ่ยถามขึ้นอีกว่า ไหนบอกว่าเลิกจ้างไปแล้วไง เอาไปทำงานที่บ่อนมึงก็ได้นี่ หรือว่าเอาไปเป็นบอยที่ผับมึงก็ได้นะ ถ้าทำตามที่ปกรณ์บอกได้ พายุจะมาขอให้ช่วยทำไม เขาทำได้แค่นั่งจ้องหน้าเพื่อนรักด้วยสายตาพิฆาต เออ เอางั้นก็ได้ จ้างก็จ้าง จ่ายเท่าไหร่ค่อยว่ามาแล้วกัน ปกรณ์ทำได้แค่เอออห่อหมกไปตามน้ำ ถึงเขาจะยังงงๆ ไม่รู้ว่าพายุขออะไร ก็ย่อมใจอ่อนทำตามทุกครั้งไป จึงยอมทำตามเพื่อน ให้อยู่แผนกไหนล่ะ ตำแหน่งไหนดี เชิญ request มาเลยครับท่าน เอ่ยถามคล้ายประชด ฝ่ายกราฟิก หมอนั่นเรียนถ่ายภาพนี่ ว่าแต่งานที่บริษัทมึงหนักหรือเปล่าวะ พายุเอ่ยถาม ไขความสงสัย ไอ้พายุครับ มีงานไหนไม่หนักบ้าง ยิ่งฝ่ายนี้นะ กลับบ้านดึกแทบจะไม่ได้นอน แถมออกพื้นที่บ่อยกว่าพวกแผนกอื่นอีก พายุครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง งั้นจ้างงานแบบฟรีแลนซ์ รับงานไปทำที่บ้านแทน ออกนอกสถานที่ก็เรียกไปได้เฉพาะวันหยุด หรือวันที่ไม่มีเรียนก็พอ ได้ฟังแบบนั้น ปกรณ์ก็แทบจะเอาหัวโขกพื้นให้แตกสมองไหล มึงจ้างเองก็พอเข้าใจได้นะเว้ย แต่ทำแบบนี้กูได้งานตรงไหนวะเนี่ย เอาใจซะจนให้แค่มาเสิร์ฟกาแฟก็พอไหม ถ้าจะขนาดนั้นน่ะ ถึงเขาจะบ่นไปแบบนั้น ปกรณ์ก็คงจะพูดอะไรได้ไม่มากแล้ว จะห่วงก็แต่ภาพลักษณ์ของน้อง ถ้าทำงานสบายก็คงตกเป็นเป้าสายตาแน่นอน